คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้อง อันนี้เราก็มาคุยกันหลังรัฐบาลออกไปแล้วเนาะ ก็ต้องขออภัยล่างอีกครั้งนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับผมให้ไป 83 แต่เขาไปออก ข้างล่างนะออก 38 อันนี้ก็ถือว่าหลุดนะพี่น้อง หลุดอีกแล้ว หลุดนะครับ ผมให้กัน 39 เห็นไหมครับ เนี่ยครับ คลิป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่ผมไปเน้นจะไปเน้นในตัวนี้เนาะ 72 แต่เขาไปออกข้างบนนะพี่น้อง ก็หลุดนะครับ ข้างล่าง เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ให้เห็นไหม 39 นะพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยให้ 39 เนาะ แต่เรามาดูบนกัน ปังมากๆนะครับบนอะเห็นไหมปังมากๆเลย ผมฟันไปให้ 72 นะพี่น้องนะ ผมก็ไม่ได้นี่นะ ผมก็ยังบอกว่าเนี่ยตัวฟัน แต่ผมไม่ได้ไฮไลท์นี่ผมไฮไลท์ให้เห็นไหมครับ 72 ตัวฟันก็เข้าตรงๆเลย ผมบอกแล้วเลขของผมอะก็เขาออก 372 เนาะ เห็นไหม ผมบอกแล้วตรงๆคือตรงๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อกลับนะ อันนี้ถูกนะพี่น้องเข้าตัวเจาะตัวฟัน ก็เฮงๆไทยรวยกันบ้างนะครับ ก็เม้นมาบอกด้วยนะครับ แอดมินก็จะได้มีกำลังใจทำต่อไปเนาะ อันนี้แหละครับ เวลาเข้าอ่ะก็จะเข้าเด่นๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ผมเจาะฮะตัวเด่นอ่ะ 72 ตรงๆ แล้วก็มาเข้าตัวฟันเนี่ยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สุดยอดแต่พอดีเราไปให้ข้างบนกัน 3 ตัวตรงๆอ่ะ พอดีมันเป็นเลข 3 นี่มันติดดับหลักร้อย ผมก็เลยไปให้เป็นตัวกัน แต่ก็ไปเข้าตัวกันนะพี่น้องนะ ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วย แต่ 2 ตัวบนตรงๆอ่ะเข้าเต็มๆเนาะ นี่ผมก็ให้ไปแค่ไม่กี่หาง 8 หางเลยนะครับเนี่ย ตัวฟันอ่ะ 8 หางเนาะ ก็มาตรงๆ ก็ดีใจกับคนที่ถูกรัฐบาลกันด้วยนะครับ ก็ดีใจคนที่ได้รับโชคกันไปเนาะ เราก็มาชม 3 ตัว เห็นไหมครับ 3 ตัว ผมให้มา357ผมต้องขออภัยผมไปเน้น5กับ7เพราะว่าเลข3อ่ะเขาติดดับ หลักร้อยผมก็ยังย้ำเนาะ ว่าติดดับหลักร้อยผมก็เลยให้5กับ7แล้วก็มาให้ฟัน5กับ7ก็ต้องขออภัยนะพี่น้องเขาไปออกตัวกันนะครับตรงๆเหมือนกัน เห็นไหม เขาไปออกตัวกันนะครับ ผมบอกแล้วอย่าไปทิ้งกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถูกนะครับ เพราะว่าผมให้ ข้างบนเขาออก372ตรงๆเลย นี่แหละครับ ผมบอกแล้วว่าสถิติย่อมเยอะเสมอนะครับพี่น้องมันจะเยอะเนาะ ต้องขออภัยด้วยบางคนก็ไม่ชอบ เพราะว่าบางครั้งก็ไม่เข้าตัวเจาะเห็นไหมไม่เข้าตัวฟันแต่มาเข้าตัวกันตัวกันผมก็บอกแล้วอย่าไปทิ้ง เลข3มันเลข9แต่พอดีผมไปเน้นเลข5กับเลข7ต้องขออภัยพี่น้องแต่เลข372ผมก็ยังให้มาอยู่นะครับว่าตัวกันน่ะ เพราะว่า72เขาเด่นเนาะ ผมก็ให้2ตัวไปแล้ว เพราะว่า2ตัวข้างบนเนี่ยเขาเด่นเห็นไหมพี่น้อง เพราะ2ตัวบนตรงๆเขาเด่น72คราวนี้ก็ผมก็มาเน้นเห็นไหม อันนี้ไม่ได้เน้นให้72เนาะ ก็จะไปเน้น727ก็ต้องขออภัยพี่น้องนะที่ ใครมองไม่เห็นเนาะก็ต้องขออภัย ก็มาลุ้นกันงวดหน้านะพี่น้องงวดวันที่1พฤศจิกาเนาะตรงกับวันจันทร์ ก็ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับก็เม้นมาคุยมาพูดจากันได้นะพี่น้องนะอยากได้สูตรไหนก่อนเดี๋ยวผมก็จะให้ก่อนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับก็รวยๆเฮงๆนะครับ